อ่ามาดูท่อนโซโล่ intro ครับเป็นท่อนอ่าเพลงนี้อยู่ใน key A แล้วก็ ท่อนแรกจะเป็นท่อนอ่า เล่นในบล็อกคอร์ด A เนี่ย ผมเล่นที่เพื่อนผมเล่นอยู่ก็จะเป็นสายห้าแต่ผมใช้ไฮบริดเข้ามาช่วยเพราะว่า ไม่งั้นสำเนียงการเล่นมันจะ ไม่ค่อยเหมือนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าต้นฉบับจริงๆเขาใช้ไฮบริดใช้นิ้วเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะเอาเราฝึกตรงนี้ก่อนดูเอาตรงช่องก่อนครับ สายห้าช่องที่สองนะเราสไลด์มาสายห้าช่องที่สองสไลด์มาสี่ พอต้นมาก็เป็นบล็อกคอร์ด A ช่องที่สองนี่แหละสายสามกับสายสี่ช่องที่สองเราทาบ พอสายสามมันจะใช้นิ้วนิ้วกลางดึงสาย แล้วก็ถึงใช้ pick สายสี่ช่องที่สอง พอตรงนี้ ห้าสี่สองจะเป็นรูป pull off ตรงนี้นะใช้ผมใช้นิ้วนิ้วก้อยกับนิ้วนาง pull off ห้าช่องที่ห้าก็ pull off มาสี่ แล้วก็ pull off มาสอง และขึ้นมาสายห้าช่องที่สามนี่ดัน ลงครึ่งเสียง แล้วก็มาสายห้าเปล่า จะเล่นค่อนข้างเร็วนิดนึง นะครับ แรกเราก็ลองฝึกช้าๆดูก่อน ฝึกให้มันคล่องนะฮะ ถ้าเผื่อไม่ถนัดใช้นิ้วก็ลองใช้ใช้ pick ใช้ pick ทั้งหมดก็ได้ alternate picking ดู นะครับแล้วแต่ถนัด เพราะว่าคนไม่ถนัดใช้นิ้วเราก็ใช้ pick แทนก็ได้ไม่ไม่เป็นไรครับ มาดูท่อนดูท่อนที่เป็นลายพิณนะครับเริ่มต้นด้วยสายหนึ่งช่องที่เก้า hammer on มาสิบสองแล้วก็รัว pick ขยับนิ้วก้อยมาสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด สิบสอง สิบสี่ สายสองช่องที่สิบสี่ ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง สายสองช่องที่สิบสอง สิบสี่สายสอง สายสามช่องที่สิบสี่ ลงมาสายสองช่องที่สิบสอง สายสามช่องที่สิบสี่ ลงไปสายสองช่องที่สิบสองอีกครั้ง แล้วก็สายสามช่องที่สิบสี่ครั้ง แล้วมาถอยมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็สายสามช่องที่สิบสี่ โรยพี่ อาจากนั้นก็ลงมาสายสองช่องที่สิบสอง hammer on มาสิบสี่ สองครั้ง แล้วก็ถอยมาช่องสิบสองรัว pick อ่ามาดูท่อนนี้ครับ เริ่มต้นเหมือนตอน intro ครับสายห้าช่องที่สองสไลด์มาสี่ สายสามช่องที่สอง สายสี่ช่องที่สอง จากนั้นมาช่องที่ห้าของสายสี่ pull off ห้าสี่สอง จากสายห้าช่องที่สามดันลงขึ้นเสียงสายห้าเปล่า แล้วก็ขึ้นมาสายห้าช่องที่สองสไลด์มาสี่ ลงมาสายสี่ช่องที่สอง ดีซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มาสี่ ซ้ำตัวเดิมสายสี่ช่องที่สี่ ลงไปสายสามช่องที่หนึ่ง ก็ดีอีกหนึ่งครั้งแล้ว hammer on มาสอง แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สองสไลด์มาสี่ สายสามช่องที่สอง สายสี่ช่องที่สอง อ่าแล้วก็ไปเริ่มใหม่ เหมือนเดิมครับสายห้าช่องที่สองสไลด์มาสี่ สายสี่ช่องสองดีซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มาสี่ ตัวเดิมสายสามช่องที่หนึ่ง ดีซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มาสอง มาสายสามช่องที่สี่สไลด์มาหก สายสองช่องที่ห้า ขึ้นมาสาย สามช่องที่หกสไลด์มาสี่
สาวขี้เหร่
ท่อนจบก็เหมือนกันกับตอนท่อนที่ผมเล่นไปไปสักครู่นี้เพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มตรงนี้เข้ามาแทรกใจ แล้วก็มาสายสามช่องสี่ดันขึ้น นะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิม ครับลองฝึกดูครับ